นี่ผมเพิ่งอ่านหนังสือเล่มใหม่ ของผู้นำจิตวิญญาณของโลก ชื่อว่า Neale Donald Walsch นะครับ Neale Donald Walsch เขาเขียนหนังสือเรื่อง Conversation with God ก็คือบทสนทนากับพระเจ้า และซึ่งซึ่งเขาอันนี้เป็นไม่ได้มีเกี่ยวกับศาสนาอะไรนะ คุณไม่ต้องกลัวนะ
ไม่เกี่ยว
ไม่ไม่ได้แบบว่าเออต้องเป็นศาสนาคริสต์เท่านั้นอะไรนี่ไม่ใช่ เขาเป็นเหมือนกับเป็นเรื่องของจิตวิญญาณกลางๆ แล้วเขาบอกว่า หนึ่งในสิบเขาพูดถึงสิบอย่างที่ พระเจ้าอยากจะให้โลกรู้มากที่สุดหนึ่งในสิบอย่าง แล้วมันแล้วเขาบอกว่า เขาพระเจ้าบอกว่าอย่าเออเหมือนกับ โลกนี้เนี่ยพระเจ้าบอกหนึ่งสิ่งนั้นก็คือว่าโลกนี้ปัญหาหลายอย่างมันเกิดขึ้นจากที่มนุษย์มันคิดกันไปเองว่า โลกนี้มันขาดแคลน
อืม
ปัญหามนุษย์นี้แม่งไม่มีสงครามกันเข่นฆ่ากันอิจฉากันเพราะมันคิดว่าถ้ามึงได้กูไม่ได้
เราปล่อยความอิจฉาเราปล่อยความความรู้สึกว่าคนอื่นได้เราไม่ได้
ใช่
ปล่อยความรู้สึกนั้นไปเหอะไม่ต้องเชื่อ
ใช่ นี่ ข้อสองคือ กฎแห่งความรักอืมเขียนไปเลยข้อนี้ไม่ค่อยมีใครสอนนะจริงๆแล้วแล้วน้อยคนที่จะสอนได้ บอกตรงนี้เอ่อคุณกำลังคุณพอดีคุณได้คุยกับเอ่อ Angels พอดีเลย Angel คืออะไรนางฟ้าตัวจริงนางฟ้าอันนี้นี้นี้จักรวาลส่งมานะครับเป็นนางฟ้า
นางฟ้า
อื
แล้วก็
ม
ไอ้นางฟ้าสอนเรื่องความรักมันน่าจะพอ อันเรื่องนี้มันน้อยคนที่จะสอนนะครับน้อยน้อยคนที่เพราะมันเป็นมันเป็นมันสำคัญมากต่อความมั่งคั่งทางจิตวิญญาณของคุณ
เออ ใช่
มามั่งคั่งทางใจของคุณวันนี้เราไม่ได้สอนเรื่องเงินนะครับวันนี้วันนี้ไลฟ์เนี่ยไม่ได้สอนเรื่องเงินทันอย่างเดียวตรงๆแบบว่าที่ผมเคยสอนในไลฟ์อื่นแต่ว่าสอนเรื่องความมั่งคั่งทางจิตใจด้วยโดยคุณไม่จำเป็นต้องไปบวชไม่ต้องเป็นต้องไปนั่งอะไรกันเยอะแยะใช่ไหมแต่คุณเนี่ยจริงๆคนส่วนใหญ่มักจะแยกเรื่องทางโลกกับทางธรรม นึกออกป่ะจริงๆผมบอกว่ามันรวมกันเลยได้
อือฮึ
คุณใช้ชีวิตปฏิบัติตัวในทุกวัน แบบคุณเป็นคนมีธรรม ก็ยังได้ไม่จำเป็นต้องไปบวชไม่ต้องเป็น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  อ่างั้นแมรี่เข้าเข้าเรื่องเลยเป็นกฎแห่งความรักอ่าอธิบายนิดนึง
จริงๆกฎแห่งความรักมันง่ายมากใช่ไหมคะคือแค่ ทุกอย่างที่คุณทำทุกอย่างที่คุณคิดให้มันมีพื้นฐานแห่งความรัก
อืม
ให้นึกถึงความดีของคนอื่นให้นึกถึงความดีของเอ่อคนที่อยู่รอบข้างแล้วก็ให้ใจที่เต็มไปด้วยความรักกับเขา
อืม อืม
แทนที่จะอิจฉาแทนที่จะเอ่อตัดสิน
อืมตัดสินนี่สำคัญ
การตัดสินที่โอ้มันทำลายชีวิต หลายๆคนไปแล้วเพราะว่าเมื่อเมื่อแต่ถ้าเราถ้าเราไม่ไม่ตัดสินใครไม่อิจฉาใครแต่เราเราให้ใจของเราเต็มไปด้วยความรัก
ใช่ใช่ อืม
หนึ่งเราจะมีความสุข
อืม
อันนี้แบบพูดตรงๆเลยนะคะถ้าเราไม่มีความอิจฉาไม่มีความ เอ่อไม่ไม่ได้ตัดสินคนอื่นไม่ได้นินทาเขาไม่ได้แบบว่าว่าบางทีเราเราเราพูดในเรากระซิบหลังคนแล้วมันก็สนุกใช่ไหม <laughs> เราอาจจะคิดว่ามันสนุก
อืม
แต่จริงๆแล้วมัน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 เหมือนกับว่าเอ่อ it's like acid it like eats away at your เรียกว่าอะไรเออเออเอออย่างหนึ่งที่ซึ่งมันซึ่งมัน
อืม acid ก็เป็นกรดเป็นกรดอืม
กินหัวใจ
ค่อยๆทำให้เรา
กรอบกินหัวใจ
เออ
เป็นหัวใจ
ใช่
กอบกินหัวใจของเราแต่
เอง
เมื่อเราเราทำทุกอย่างด้วยพื้นฐานแห่งความรัก คือหนึ่งเราจะมีความสุขเราจะมีความสบายใจแล้วพอเรามีความสุขความสบายใจเราจะตัดสินใจในทางที่ดีกว่าเราจะสามารถตัดสินใจแล้วก็เราจะสามารถ
ใช่
เอ่อ make good choices
อืม
เลือกสิ่งที่ดีที่สุด
ใช่
เพราะเราไม่ได้แบบสายตาของเราไม่ได้ไม่ได้ถูกแบบปิดด้วยความรู้สึกไม่ดี
เบลอ อืม
ไม่ได้ปิดด้วยความอิจฉาหรือความโกรธ
อืม
หรือความ um, what's the other word like uh, uh,
คุณคุณเคือง
yes
ความขุ่นเคืองใจ resentment อะไรแบบนี้อืม
resentment โอ้นี่ เรื่องเรื่องใหญ่มาก
แล้ว แล้วแล้วก็ หลายคน รอบตัวเรานะผมไม่ได้เหมือนคุณพวกคุณเนี่ยอาจจะแบบอ่ะต้องจิตวิญญาณระดับหนึ่งแล้วมานั่งฟังอย่างเงี้ยเข้าใจไหมแต่ว่าเราก็ต้องรู้ว่าคนรอบตัวเราอาจจะเป็นอิทธิพลกับเราได้ก็ดี
Yes
บางทีเขาดูละครมาไง
อื
โอ้โหละครนี่ตัวต้นต้นต้นดูแต่ละครแต่ละดูไม่ได้เลยดูละครเมืองไทยเนี่ยโอ้โหแบบว่า
ม
มึงคิดมาได้ไงมันไม่ใช่มนุษย์มันมันมนุษย์มนาเขาไม่ทำกันแบบนี้อ่ะนะแล้วก็แบบอิจฉงอิจฉากันอะไรกันมันเวอร์สุด
มันจะ เอ อ เออเขาอาจจะคิดว่ามันโอ้มันมันต้องทำแบบนั้นถึงจะเป็นคน <laughs> ถึงจะแบบคนที่ที่มีมีความรู้สึก
ๆอ่ะเออ ใช่
แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เราปล่อยความรู้สึกแย่ๆนั้นออกไปได้หมดเลย
อืม ใช่ใช่
อืม
ให้ให้ให้เราเป็นคนที่เอ่อไม่นินทาไม่ตัดสินแต่เราชื่นชมในคนอื่นเรายกย่องเขาเราเห็นสิ่งที่ดีที่ที่ดีในตัวเขา
อืม อืม อืม
และตัวเราเองจะมีความสุขมากขึ้น
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งคือคนอื่นจะชอบเรา <laughs> คนอื่นจะรักเรา
ใช่ อืม
ใช่ไหมแล้วเวลาคนอื่นรักเราเวลาคนอื่น ชอบกับเราโอ้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะเลย
อืม อืม
ง่ายขึ้นเยอะมาก
อืม
เพราะเราจะเราจะสามารถเปิดทางใช่ไหมโลกมันจะแบบเปิดกว้างให้เราถ้าคนอื่นรู้สึกถึงความรักที่เรามีอยู่ในตัวเรา
อืม อืม อืมอืม
ใช่ไหม
ใช่แล้วอย่างแมรี่เนี่ยทำอะไรก็ง่ายไปหมดเลยคือ
อืม
ขนาดคนงานนะคนงานที่คนงานที่มาทำงานให้เมให้ให้เราอะตอนแรกๆคือเออ เขายังมากระซิบบอกกันเองคุยกันเองนะผมก็มารู้ทีหลังนะบอกว่าอันนี้นางฟ้าตัวจริง
โอ้โห
โอ
<laughs> นาง้ฟ้าตัวจริงเวลาแบบพูดอะไรกับเขาโนจะพูดเพราะแล้วก็มีเมตตาตลอดเวลาแล้วก็แบบว่าเอ่อให้เอ่อเวลาคิดอะไรก็จะแบบคิดถึงว่าเออให้เขาให้เขาเพิ่มหน่อยให้เขาโบนัสของเขาหน่อยอะไรเงี้ยก็แมรี่ก็แบบดูแลดูแลลูกน้องอย่างดี
น่ารัก
<laughs> ใช่ไหมแมรี่
เพราะมันง่ายกว่า <laughs> มันมันมันง่ายกว่าเยอะ
ถึงว่าหน้าเด็กลงทุกวันเลย
ให้ชีวิตไม่ไม่ไม่ต้องมีความเครียดไม่ต้องมีความอิจฉาไม่ต้องมีการการตัดสินคนอื่นเพราะเพราะอะไรเพราะมันทำให้เราเครียดมันทำให้เราเหนื่อย
อืม อืม ใช่
มันไม่คุ้ม
แล้วก็แล้วก็หลีมาที่ข้อที่สามกฎแห่งการไร้แรงต้าน
มันไม่คุ้ม อ่า
เออ
ข้อนี้สำคัญมาก
สำคัญมาก
กฎแห่งการไร้แรงต้านคุณเข้าใจหรือเปล่าทำตัวเหมือนน้ำทำตัวเหมือนน้ำทำไง อะไรที่มันดูเหนื่อยๆกูหลบหมด <laughs> เข้าใจเปล่าอะไรเจอก้อนหินกูหลบ
เอ
มันไม่ใช่การหนีอุปสรรคนะมันเป็นคนฉลาดคือหลีกเลี่ยงไปอีกทางหนึ่งไม่ต้องปะทะนี่คือคนฉลาดไอ้พวกที่ปะทะเนี่ยเจ็บตัวทุกราย
อ
ห้ามไปปะทะ
อืม
นี่คือกฎที่มันมาจากข้อนี้คุณได้ใครเคยได้ใครเคยฟัง นี้บ้างเปิดบทล็อกไปหลายคน Law of Universe หรือกฎแห่งจักรวาลมีสิบห้าข้อเจ๋งๆดังนั้นนี่ พูดไปทั้งหมดสิบชั่วโมงนั้นในเนี้ยโคตรเจ๋งเลยคุณไปฟังซะเอ่อ จะบอกว่า หมายความว่าอะไร อะไรที่มันดูเหนื่อยๆนะบางคนมันปะทะกันมันชอบ <coughs> คุณต้องต้อง
ต้องสู้
ต้องสู้
สู้ใช่ต้องสู้
ต้องฝ่าฟันไปให้ได้
ต้องต้องต้องแสดงว่าเราเก่งแล้วต้องแสดงว่าเราอดทนได้ต้องแสดงว่าเรามีความ
ใช่ ใช่
เข้มแข็งอะไรสักอย่างใช่ไหมแต่อันนั้นทำเพื่ออะไรเพื่อคนอื่นชมเราเหรอ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่
มัน
คือการตัดสินใจอย่างที่แมรี่บอก การตัดสินใจของเราเมื่อกี้เนี่ย ก็คือเวลาเราตัดสินใจอะไรก็ดูว่าอันนี้แม่งดูเหนื่อยป่ะเนี่ย มายกตัวอย่างนะมายกตัวอย่างนะเพิ่งพาแมรี่ไปดูที่ดิน หนึ่งร้อยห้าสิบล้านริมแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อที่จะสร้างอาณาจักรบ้านของผมเอง หนึ่งร้อยห้าสิบล้าน แต่ได้ ได้ที่มาอย่างเดียวนะเว้ย เป็นโกดัง
เป็นโกดังแบบเก่าแก่
นี่คือ <laughs> แต่ว่ามันก็ต้องไปรื้อต้องอะไรโอเคนะมันก็ถือว่าถูกนะจริงๆแล้วถือว่าถือว่าไม่แพงมาก
โอ้ เพราะมันมันมันใช่ถ้าพูดถึงราคามันก็เปรียบเทียบราคามันก็ไม่ได้แพง
เปรียบเทียบ แต่มาดูเปรียบเทียบกับผมก็มาดูอีกอันหนึ่งบ้านที่อเมริกาอันหนึ่งเว้ย ห้าล้านเหรียญเนี่ยกูได้อะไรมหัศจรรย์มากเลย
โอ้เสร็จเรียบร้อยเดินเข้าไป
เดิน หิ้วกระเป๋าเข้าไปเลยอ่ะคือไอ้ไอ้ที่บอกที่ได้โกดังไอ้ที่บอกริมแม่น้ำเจ้าพระยาได้โกดังมาอันนึงนี่คือต้องไปรื้อโกดังไปถมที่ไปอะไรวุ่นวายเหนื่อยแล้วยังไม่ได้สร้างบ้านเลยอ่ะแล้วก็แล้วก็ต้องเดินทางแล้วก็แมรี่กับผมซึ่งส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นแมรี่ไปทำงานเข้าใจว่า
อืม
<laughs> ผมเป็นคนเกลียด ไอ้การที่ไปนั่งว่านั่งนั่ง work กับผู้รับเหมานั่ง
เออ
work กับกับเอ่ออะไรอะไรเอ่อเอ่อ architect เขาเรียกอะไร สถาปัตย์สถาสถาปนิกเออต้องไปนั่ง
อืมสถาปนิก
work กับสถาปนิกส่วนใหญ่ก็จะเป็นแมรี่ไปตรวจงานก็จะเป็นแมรี่แล้วก็ต้องขับรถจากบ้านไปถึงไอ้ตรงที่ดินโอ้มันไกลเหมือนกันรถก็ติดเหมือนกันนะที่บอกโอ้โห
เออ พอเราดูไปดูมาก็บอกว่าเออไม่ต้องดีกว่า
ซื้อซื้อไม่แต่ถ้า
ไม่เอา
ถ้าเป็นคนอื่นเขาจะคิดอีกแบบนึงนะถ้าเกิดถ้าเกิดเป็นคนอื่นคนอื่นที่ไม่ได้รู้กฎแห่งการไร้แรงต้านเขาจะบอก
เออ
เราต้องสู้เราจะต้องนี่คือการพิสูจน์ว่ามึงเจ๋งจริงหรือเปล่าต้องไปต่อสู้ต้องแบบโหแล้วแถวนั้นนะ มีชาวบ้านเต็มไปหมดเลย อยู่ดีๆมีคนย้ายเข้าไปใหม่นี่คุณรู้ว่าคนรอบข้างๆนี่มันจะส่อง
เอ อ
ดูกันใหญ่เลย ออกแว่นขยายมาดูทำอะไรกันเนี่ย
สรุป
แล้ว
สรุปคือเราเอาความง่าย <laughs> เราเอาความสบายเพราะมัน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 ไม่จำเป็นเราจะพิสูจน์อะไร
แบบ ไม่เอา อืม อืม
เราก็รู้อยู่แล้วว่าเราเก่ง
ใช่ ใช่
<laughs> ใช่ไหมทำไมจะต้องพิสูจน์ให้ให้คนอื่นเห็นไม่เป็นไรเราก็ทำเราจะทำ
ใช่ ไม่
เราก็ใช้พลังของเราในสิ่งที่ที่จำเป็น
ใช่แล้วมันแล้วมันเอ่อให้ความสุขกับคุณ
ใช
แค่นี้
่
use your energy ใช้พลังงานของคุณ ให้คุณได้ความสุข หลีกเลี่ยงสรุปของกฎการแรงต้านคือหลีกเลี่ยงอะไรที่ไม่เป็นความทุกข์อ่ะหลีกเลี่ยงอะไรที่มันดูแล้ว กูว่ากูเหนื่อยแค่คิดอ่ะสรุปคือแค่คิดก็เหนื่อยแล้วนี่คือไม่ใช่ละ
มันไม่ใช่ต้องหาอีกทางหนึ่ง
โอเคป่ะก็ ใช่
ต้องหาทางใหม่
เพราะฉะนั้นกฎแห่งการไร้แรงต้านอันนี้ดีมากนะครับ
อืม
โอเค
กฎข้อนี้นะคะเป็นกฎที่ครูเอ๋เนี่ยใช้สร้างชีวิตตัวเองทั้งชีวิตเลย ปัจจุบันเนี้ยในในรอบตัวของคุณเนาะในชีวิตประจำวันของตัวเองนะคะมันจะมีคนในหลายแบบเลย ซึ่งมันทำให้ ชีวิตของเราหรือเป้าหมายของเราเนี่ยมันยุ่งยากขึ้น ถ้าหากว่าเราไปปล่อยให้โลกของเราเนี่ยไปตามคนพวกนั้นไปคิดตามหรือไปทำตาม นี่ค่ะครูเอ๋ฟังมาจากอันนี้นะคะ ปลดล็อกทั้งชีวิตเลยกฎทุกข้อเนี่ยดีอย่างยอดเยี่ยม
เวลาที่มันปลดล็อกคืออะไรสมัยก่อน
คิด สมัยก่อนเนี่ยเวลาที่เราเจอคนนะคะอาจารย์ส่วนใหญ่ความสำเร็จของเราเนี่ย
อืม
มันมักจะถูกบั่นทอนด้วยคนข้างกายอะ
แล้วจงใจสร้างยังไง
เช่นคนคนคิดลบคนอะไรอย่างเงี้ยจงใจสร้างคือเออะใช้วิธีคิดว่าโอเคโลกของเราเนี่ยเป็นโลกของความมั่งคั่งบริบูรณ์นะคะคนไหนที่เป็นคนที่อาจจะออชอบวิจารณ์ชอบคิดลบหรือคนที่แบบขาดแคลนนะมาพูดเรื่องของความเป็นไปไม่ได้บ่อยๆอ่าอย่างทำธุรกิจอันนั้นมันยากอันนี้มันจะเป็นไปได้เหรอนะคะเอก็จะ เอาคนพวกนั้นออกห่างจากจากโลกของของเอเอง
พูดง่ายคือจงใจสร้างโลกของเราเอง
ใช่จงใจสร้างโลกของเราเอง
อ่าโอเค โอเคพูดง่ายคือฉันตั้งใจโอเคคุณเป็นพระเจ้านะแต่ผมบอกบอกตรงคุณกับผมคือพระเจ้านี่ก็คือพระเจ้าทุกคนในที่นี้คือพระเจ้าคนละองค์คนละองค์ที่ลงมา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เกิดในโลกนี้คือพวกเราจริงๆแล้วเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของเดียวกันหมดเลย
อืม
เป็นจริงๆแล้วพวกเรา connect กันหมดเลยคุณอย่าไปคิดว่าคนอื่นเป็นปฏิปักษ์กับคุณหรือว่าเป็นอะไรพวกเรา
อืม อืม
connect กันหมดเชื่อมกันหมดเลย
อืม
แปลว่าอะไรแล้วคุณเนี่ยก็คือพระเจ้าหนึ่งองค์เป็น expression ของพระเจ้าเข้าใจป่ะเป็นการแสดงออกของพระเจ้าเพราะเวลาผมมองคุณรู้ไหมว่าเวลาผมไปตามถนนเนี่ย ผมจะมองทุกคนบอกว่าโอเคคนคนนั้น
อืม
คือในสมัยก่อนถ้าเราดูเขาคนนั้นไม่ perfect ใช่ไหมคนนั้นแบบว่าเฮ้ยคนนั้นเนี่ยสมมุติว่า สมมติว่าเขาปากเบี้ยวหรือมาเขาเขามีอะไรทุพพลภาพอะไรบางอย่าง
อืม
เราจะดูว่าเฮ้ยคนนี้ทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมสงสารเขาอะไรอย่างนี้แต่ว่า
อืม
เรากำลังมองบอกแต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนตาตัวเองไปหมดเลยว่าเรากำลังมองพระเจ้าอีกหนึ่งองค์
อืม
เป็นการ express ตัวเองพระเจ้า พระเอ่อทุกคนมันมันเราไปตัดสินไม่ได้ไงว่าอย่างนั้นคือไม่ดี เราไม่ตัดสินไม่ได้
อืม
เราไม่ใช่ผู้ตัดสิน
อืม
แต่มันเป็นการ
ค่ะ
express พระเจ้าเอ่อการแสดงออกความเป็นพระเจ้าอีกหนึ่งแบบ
อืม
เข้าใจหรือเปล่า เราก็เป็นคุณก็เป็นการแสดงออกพระเจ้าอีกหนึ่งแบบ
อืม
คนคนนี้ก็เป็นการแสดงออกพระเจ้าอีกหนึ่งแบบ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแบบ อีกหนึ่งวิธี อีกหนึ่งวิธี เราไปตัดสินไม่ได้ เรามนุษย์ตัดสินกันเองว่าอย่างนั้นไม่ดี อย่างนั้นดี อย่างนี้ไม่ดี มีบางสังคมก็จะบอกว่าเป็นผู้หญิงต่ำกว่าผู้ชาย นั่นก็เป็นการตัดสินของมนุษย์ด้วยกันเอง
อืม อืม
แต่จริงๆแล้วในสายตาทุกคนก็พระเจ้าก็เท่าเทียมกันหมด ทุกคนเป็นพระเจ้าเหมือนกันหมด
อืม
express ตัวเองคนละแบบ นี่คือหลักการที่มันเป็นจิตวิญญาณจริง ๆที่มันเป็นแก่น
อืม
เพราะฉะนั้นคุณก็คือพระเจ้า
อืม
อ่ะสรุปก็คือว่าพระเจ้าเนี่ยสร้างโลกเอง
อืม เราสร้างโลกของเราเอง
แต่
เราอยากให้โลกเราเป็นแบบไหนนะคะ
อืม
ไม่ว่าคุณจะเกิดมาแบบไหนอะสูงต่ำดำขาวอะค่ะอย่างที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่เลยว่า
อืม
คุณแสดงออกในความเป็นพระเจ้าของตัวคุณเองได้
อืม
อ่าอย่างเช่นอ่าคุณเอ๋ยกตัวอย่างตัวเองง่ายๆ ที่สร้างตัวเองขึ้นมาทุกวันนี้คุณเอ๋ก็มองว่าเฮ้ยประสบการณ์ทั้งชีวิตของเราเนี่ยมันสร้างเป็นมูลค่าได้นี่หว่าเหมือนอย่างที่อาจารย์สอนคุณเอ๋ก็เลยเรียนสอนทำคอร์สออนไลน์
อืม
เรียน content marketing แล้วก็สร้างว่าโลกของฉันเนี่ยนะคะฉันคือครูที่สอน
ใช่ ใช่ อืม
อันนี้เอ็มเขียนบอกตัวเองเลยนะคะว่าฉันคือครูที่สอนและเปลี่ยนชีวิตคนนี่โลกของฉัน
ใช่
ตั้งแต่ครั้งแรกที่สอนแล้วมีคนดูอยู่คนสองคนน่ะครั้งแรกที่คุยไลฟ์มีคนดูอยู่สี่คนค่ะและจากนั้นมาก็ค่อยๆ
ตอนเนี้ย ห้าคน
ตอนนี้ สิบห้าค่ะอาจารย์
โอเค
โอเคสิบห้าคนแหม นะโอเค โอเคนะคะก็มันก็เพิ่มพูนขึ้นจนทุกวันนี้ครูอยากบอกทุกคนนะคะว่าถ้าวันนี้คุณจะเริ่มต้นสร้างโลกของตัวเองอ่ะอีกคีย์อีกอันนึงอะค่ะคือเอ๋อะ ล้อมรอบตัวเองโลกของเอ๋อะค่ะเลยเลือกเฉพาะคนที่ที่อยู่ด้วยแล้วมีพลังอะ
อืม
ที่เอชีวิตเปลี่ยนแล้วก็ขาขึ้นก้าวกระโดดเลยอ่ะเพราะว่ามาอยู่ใกล้ๆอาจารย์นะคะแล้วรอบตัวอาจารย์เนี่ยมีแต่คนที่มีพลังทั้งนั้นเลยมีแต่พลังงานบวกพลังงานลบนี้จะเหมือนกับเอ่อเข้ามาไม่ได้มีเกราะบางอย่างป้องกันน่ะหรือถ้าเข้ามาได้ก็อยู่ได้ไม่นาน
อืม อืม
มันเหมือนคนละ vibration นะคะเขาก็จะแบบว่าปั่นป่วนแล้วก็อยู่ได้ไม่นานแล้วก็จะออกไปคือเขาคิดกันคนละอย่าง
ใช่ อ่ะ
คุณเลยอยากจะบอกว่าถ้าคุณอยากได้โลกแบบนี้อยากจะให้พวกเราทุกคนได้มาเจอได้มาเข้ามาสู่แบบโลกของเราแบบนี้แล้วมาเปลี่ยนสร้างโลกของคุณให้เป็นอย่างพวกเราเนี่ยชอบไหมคะชีวิตดีมีความสุขทุกๆวันมีเขาเรียกว่ามีความท้าทายเรื่องคนรอบตัวนี่แหละ
ใช่แล้ว
แล้วครูก็สอนว่า
สร้างโลกของเราเองค่ะ เฮ้ยมันสร้างยังไงอ่ะ อ๋อ ทุกอย่างทุกสิ่งที่เรา เราอยากให้โลกของเราเป็นยังไง มีคนแบบไหนชีวิตเป็นแบบไหน
อืม
เลือกที่จะคิดแต่สิ่งสิ่งนั้น
อืม
เลือกแต่คน ที่เราอยากจะให้มีอยู่ใกล้ๆค่ะ
แบบนั้น ใช่เฮ้ยแต่เรื่องนี้ใหม่น่าเล่าให้ทุกคนฟังนะเพราะว่าเฮ้ยเรื่องนี้ครูก็สอนนิดหน่อยด้วยจำได้ไหมกฎแห่งการสร้างที่นิดหน่อยบอกว่ามีตอนนั้นมีหุ้นส่วนมีอะไรอย่างนี้จำได้ป่ะ
ดูดูหน้า
เออ
หน้ามันตื่นรู้มากเลย
ใช่ครั้งแรกที่ที่เจอกันแล้วนิดหน่อยบอกว่าเฮ้ยพี่เอ๋มัน Amazing มากว่ะแล้วเขาก็ไปจริงๆคือหายไปจากโลกของเราเองนะแล้วคนนี้นี่คือเป็นคนที่เจอเรื่องนี้จังๆเหมือนกัน
แล้วแล้วสร้างโลกของตัวเองมาหลายครั้งแล้ว
ช่วงแรก คือตอนแรกสอนกฎอะไรนางไปใช้หมดแล้วมันไม่ได้ผลนะคะกฎแห่งความรัก
เมตตา
เมตตาเพราะว่าบางครั้งบางอย่างมันก็เหมือนกับเขาเรียกว่ายังไงอ่ะคนบางคนมันไม่ได้อยู่ในไวเบชั่นที่เดียวกับเราใช่ไหมคะเขาอาจจะยังไม่ได้ถูกจูนเข้ามาเป็นคลื่นเดียวกับหรือว่าโลกเดียวกับเราว่างั้นเถอะเขาก็อยากเป็นพระเจ้าที่แสดงออกแบบเขาอ่าแต่เผอิญว่ามันเหมือนกับอ่ะเราก็แสดงออกแบบเราอะไรแบบนี้นะคะ
มันคนละแนวกันว่างั้นเถอะคือ
มันคนละแนวกัน อืม
โลกของเราเราต้องการให้มีคนแบบไหน
อืมอันนี้สำคัญสำคัญมาก
ให้ มั่งคั่งขนาดไหน
เออ
ให้มีแต่ใครไม่ต้องการใครคือ
อืม
ทุกวันนี้นะคะมันกลายเป็นว่า ทุกสิ่งที่เราต้องการทุกสิ่งที่เราปรารถนา
สโลแกน
มันมันได้อย่างที่เราต้องการทุกอย่างเลยมันไม่เพราะว่าเราสร้างแบบว่า
อืม อืม
ไม่มีข้อสงสัย
อืม
ใดๆเลยว่ามันจะได้ไหม
เราเอาแบบนี้ เราเอาแบบนี้
คือบอกไปเลยว่าเฮ้ยเอาแบบนี้เฮ้ยเอาแบบนี้
นะคะ อ่า เฮ้ยแล้วมันดีจริงๆคือครูเอ๋อยากให้พวกเราได้เรียนรู้เรื่องนี้จริงๆนะคะแล้วก็มาเรียนรู้กันอย่างใกล้ชิดเลยกฎแห่งการจงใจสร้างเนี่ย
อืม
คุณจงใจสร้างได้เลยคุณรู้ไหมตอนนี้นะสิ่งที่ครูมีสติแล้วก็ระวังมากกว่าแต่ก่อนเลยคือเรื่องของความคิดที่จะสร้างนี่แหละตอนนี้จริงๆคิดอะไรเขียนอะไรเนี่ยครูบอกว่าโอเคเจ็ดหลักต่อวันโอเคเอ่อแปดหลักต่อเดือนนะคะไม่ไม่ไม่เชื่อเปิดให้ดูแล้วจะขนลุกเนี่ยครูไปเปิดครูไปเขียนจดเอาไว้ว่าจะต้องมีเท่านี้จะต้องทำแบบนี้จะต้องอะไรแบบนี้นะเฮ้ยมันเป็นแบบนั้นเลยตอนนี้อ่ะ